พรรคพลังประชารัฐปั่นป่วนไปกับกระแสแชร์ลูกโซ่ฉาวดิไอคอนกรุ๊ปเพราะดันปรากฏชื่อของสามารถเจนชัยจิตวณิชรองโฆษกพรรคไปพัวพันเป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นเจ้าของเสียงในคลิปสนทนาของนักการเมืองรายหนึ่งสมญาคนข้างลุงป้อมกับบอสพอลวรัตพลวรัตวรกุล ซี อี โอ ดิไอคอนกรุ๊ป เนื้อหาเป็นการเรียกรับเงินตอบแทนการช่วยในบางคดีที่บอสพอลประสบอยู่เมื่อราว สองถึงสาม ปีก่อนโยงไปถึงเทวดาสคบที่เคยเป็นผู้บริหารระดับสูงในสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคด้วย และแม้จะยังไม่มีการพิสูจน์ทราบว่าสามารถคือเจ้าของเสียงในคลิปเสียงฉาวจริงหรือไม่แต่พรรคพลังประชารัฐโดยไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคก็ได้มีคำสั่งปลดสามารถพ้นจากตำแหน่งรองโฆษกพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากแต่ยังไม่สามารถสลัดสามารถทิ้งได้อย่างเด็ดขาดเพราะไพบูลย์ยอมรับว่าพยายามเกลี้ยกล่อมขอให้สามารถลาออกจากพรรคด้วยตัวเองแต่ก็ไม่สำเร็จจึงเตรียมเสนอเรื่องให้คณะกรรมการบริหารพรรคที่จะมีการประชุมอีกครั้งช่วงปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิจารณาการดำเนินการกับสามารถในการตั้งกรรมการสอบสวนความผิดก่อนขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคตามข้อบังคับพรรค แง่หนึ่งก็มองได้ว่าพรรคพลังประชารัฐรับรู้ถึงกระแสสังคมที่มีต่อสามารถดีจึงออก action ปลดจากตำแหน่งรองโฆษกพรรคและพยายามเขี่ยออกจากพรรคเพื่อให้ข้อครหาพ้นตัว แต่อีกแง่ก็มองได้ว่าเป็นความพยายามที่ดูลุกลี้ลุกลนผิดปกติข้ามขั้นตอนการสอบสวนความผิดหรือรอข้อเท็จจริงให้แน่ชัดเสียก่อนเพราะหากขอร้องแกมกดดันให้สามารถลาออกจากสมาชิกพรรคได้จริงพรรคพลังประชารัฐก็คงคิดจะสามารถลอยตัวจากปัญหาเรื่องนี้ได้ทันที ขืนหากปล่อยไว้แล้วนำไปสู่การสอบสวนแล้วอาจพันไปถึงบิ๊กพลังประชารัฐที่ว่ากันว่าเป็นปลายทางของผลประโยชน์ที่ได้จากการรีดไถบอสดิไอคอนกรุ๊ปหรือกลุ่มผู้เสียหายทั้งในเรื่องนี้และกรณีอื่นด้วยเมื่อปรากฏความเช่นนี้แล้วสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐควรทำนั้นไม่เพียงแต่ขับสามารถออกจากพรรคเพื่อไม่ให้ชื่อพรรคหรือตำแหน่งใดๆกระทำพฤติกรรมเหมือนที่ผ่านๆมายังไม่พอแต่ต้องทำการสอบสวนเรื่องที่สังคมครหาให้สิ้นสงสัยด้วย ซึ่งก็น่าสนใจว่าสถานการณ์ไปไกลขนาดนี้แล้วเหตุใดสามารถจึงยังกล้ายืนกรานที่จะไม่ลาออกจากพรรคทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าทูสีต่อไปเช่นนี้ไม่เพียงสร้างความเสียหายให้กับพรรคต้นสังกัดแต่ยังทำให้ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐผู้ใหญ่อันเป็นที่รักเคารพของตัวเองต้องแปดเปื้อนเสื่อมเสียไปด้วย และก็น่าแปลกใจว่าเมื่อมีสัญญาณเข้มขนาดนี้ทำไมสามารถยังกล้ารั้นท้าทายไพบูลย์ที่ถือเป็นผู้ใหญ่ในพรรคเหมือนยังมีผู้ใหญ่กว่าเป็นแบ็คหนุนหลังอยู่อย่างไรอย่างนั้น ยิ่งมีความชัดเจนด้วยว่าจริงๆแล้วลุงป้อมก็ไม่ได้เป็นเพื่อนพ่อหรือรู้จักกับญาติผู้ใหญ่ใดๆของสามารถตามที่เขาอ้างเลยแต่กลับสามารถเข้าไปใกล้ชิดอยู่ข้างกายลุงป้อมแบบชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ทั้งที่ไม่มีราคาค่างวดอะไรในทางการเมืองเอาเข้าจริงการจะให้สามารถลาออกจากพรรคพลังประชารัฐก็ไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่ลุงป้อมเอ่ยปากสั่งมีหรือสามารถจะกล้าขัด หรือว่าจริงๆแล้วคนตัวเล็กๆอย่างจ๊อบสามารถจะกุมความลับอะไรของบอสป่ารอยต่ออยู่จนไม่มีใครกล้าแตะต้อง